อู้น้ำเย็นมากเลยเพื่อน โอ้เพื่อนได้แล้วครับโอ้ย เพื่อนเพื่อน จระเข้ครับเพื่อน สวัสดีครับเพื่อน วันนี้เราจะพาเพื่อนมา ล่าสัตว์กันนะครับวันนี้ แล้วเราจะหาแนวกินกันคือเก่าครับเพื่อนๆผมเห็น เหมือนจะมีรอยอะไรลงไปถ้าไม่ตัว แรงก็จระเข้ครับเพื่อน
No.
ลงเลยเพื่อนลงเลยครับ ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างเพื่อน ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างครับเพื่อนอยู่ในนี้นะครับ ผมลองงมดูเพื่อน โอ้เดี๋ยวเราลองจับดูครับเพื่อนๆเพื่อจะได้อะไรกินครับ โอ้ ทำไมน้ำมันเย็นอย่างนี้ เหมือนจะมีตัวอะไรถูขาเพื่อน โอ้ เหมือนมันมีอะไรมาถูกขาเราเพื่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเพื่อน โอ้ น้ำเย็นมากเลยครับ โอ้น้ำเย็นมากเลยเพื่อน โอ้เพื่อนได้แล้วครับโอ้ย เพื่อนเพื่อน จระเข้ครับเพื่อนโอ้เพื่อนจระเข้ครับโอ้โอ้ โอ้ จระเข้ครับเพื่อน มันมาจากฟาร์มศรีราชาฟาร์มนะเพื่อนโอ้ย เดี๋ยวเราไปย่างกันเพื่อนไปย่างกันครับ โอ้ อันนี้เรากินจระเข้เพื่อน คุ้มมากเลยเพื่อนดูสิครับ ดูครับเพื่อน โอ้ น่ากินมากเพื่อน ทำไมจระเข้มันมาเป็นถุงเลยครับ โอ้โห ยอดเลยครับผม มันมาเป็นแบบซอยมาแล้วเพื่อน เพื่อนๆดูสิครับดูสิครับนี่ โอ้โหน่ากินมากเลยครับ โอเคเพื่อนเดี๋ยวลุยกันต่อ เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มสูตรแดกคักๆกันนะครับเด้อ นี่ครับผม อันนี้เป็น วัตถุดิบใหม่นะครับเพื่อนๆเป็นอุปกรณ์ใหม่ของเรานะครับ
ที่ปั่น
ที่ที่ปั่นนะครับที่ปั่นพริก เดี๋ยวเราจะใส่พริกไปเลยครับเพื่อนๆ เราใส่หน่อยๆก่อนนะครับไม่รู้ว่ามันสิปั่นได้บ่ เอาหน่อยๆก่อนบ่
ก่อนทดลองก่อนเออ
โอ้ยแม่นบ่หรอวะ
โอ้หมุนลงได้
มันจะใส่ได้บ่ล่ะพี่น้อง ของใหม่เนี่ย เก๋กินดีบ่เฮานี่
ฟังดอกกันนั่น
โอ้ยเพื่อน นี่ครับผมโอ้ ใส่ได้ครับใส่ได้ <laughs>
เพราะว่าจะรอบแรกรอบนี้มัน
โอ้
ไปอ่ะ
ของแท้ครับพี่น้องครับของแท้
รอบต่อไปดึงนาย
โอ้ใส่ได้ครับใส่ได้ แล้วที่เหลือน้อยเดียวครับนี่ ใส่ไปก่อน เอาใส่ไปก่อนเอา นี่ครับเพื่อนๆครับผม เรียบร้อยครับโอ้ย สุกละหุกแน่เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผงนัวครับผงนัว ใส่ผงนัวลงไปนะครับใส่พอประมาณก็พอ อย่าไปใส่เหมือนคลิปที่ผมทำรอบที่แล้วนะครับเพื่อน อาจจะหัวโรกหัวหลอนได้นะครับ ใส่พอประมาณก็พอนะครับ น้ำปลาลงไปหน่อยนึงนะครับเพื่อนน้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไปนะครับเพื่อน โอเค โอ้ยพอมาต้นน้ำปลาหน่อยยังดีเลยหมูมะนาวเจ้า
งานด้านเกียน
นี่นะครับเพื่อน
ว่ามีมิตรมาเด็ดพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนขอลอง
โอ้โห เป็นยังไง
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า ความสุขความสดใส
บีบลงไปพี่น้องบีบลงไป เราใส่เปียกไปนะ เอาพี่น้องชิมกันครับ โอ้ย โอ้ยพอแล้วพี่น้อง นี่ครับเพื่อน เนื้อจระเข้ครับเพื่อน
Oh no!
มื้อนี้เขาจะมากินจระเข้กันเมืองเด้อพี่น้องเด้อ เกิดมาก็บ่เคยกินจักเที่ยหรอกครับ หอจะได้พ่อได้ลองมื้อนี้ล่ะเขาจะลองเบิ่งว่ามันจะเป็นรสชาติแบบไหนครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะเสียบไม้ย่างกันครับเพื่อน
Duh.
อันนี้เป็นเนื้อบ้องตันนะพี่อาจจะเป็นส่วน หางครับพี่น้อง
Oh, come on.
นี่ครับผมเนื้อบ้องตันนะครับ เขาว่าเนื้อบ้องตันนี่เป็นเนื้อที่แซ่บที่สุดในโตจระเข้เลยพี่น้อง เดี๋ยวมาลองมึงครับ เอาไปได้เตรียมอุปกรณ์มาด้วยพี่น้องเดี๋ยวเขาหมักกันใส่ถุงนี่พี่น้อง โอ้ อันนี้เป็นส่วนหางพี่น้องส่วนหางครับ ส่วนหางที่เฮ็ดไม่แล้วเด้อครับ จะกินได้บ่ได้เขาก็ลองเบิ่งมื้อนี้แหละพี่น้อง มันสิแดกได้บ่มื้อนี้ผมค่อยเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ เครื่องหมักที่เขาเตรียมมาพี่น้อง ก็จะเป็นผงนัวชนิด เข้มข้นพี่น้อง นี่ครับผมผงนัวที่เข้มข้นนะครับ เขาบ่ต้องใส่หยังหลายเขาเพราะว่าเขาจะ ถนอมรสชาติของเนื้อจระเข้ไว้พี่น้อง ถ้าเขาใส่เครื่องหลายนี่เขาจะบ่ฮู้รสชาติว่าเนื้อจระเข้มันจะเป็นรสชาติแบบใดพี่น้อง ครับผม อันนี้ที่เขาไม่ได้เตรียมมาพี่น้องไม่ได้เตรียมเครื่องอื่นมา ขยำลงไปเลยครับ ยังยังไม่สุกครับยังไม่สุก อ่ะ จัดการหนีบเลยพี่น้องจัดการหนีบเลยครับ โอ้ มันใหญ่ปวดบ่ไหม อ่า อ่าโอเค ผมจับไปตรงผมมัด เคยตัดอ้อยบ่ เคยตัดอ้อยบ่ มัดคืออ้อยเด้อ <laughs> นี่ครับผมจระเข้ครับเพื่อนครับเอามาแล้วมา ตึงเลยครับเพื่อน ไม้ที่สองครับเพื่อน ยังมีหนังติดอยู่เลยครับเพื่อน โอ้ ลุยเลยครับลุยเลยครับ จีเลยครับเพื่อนจีเลย
Two thousand years later.
ในที่สุดครับเพื่อนๆ จระเข้ของเราก็สุกแล้วครับเพื่อน เราฮอตเห็ดทำการ สังหารเลย นี่ครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่ครับ หอมมากเลยครับเพื่อนโอ้ยหอมมากเลยครับเพื่อน
มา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 
มาเพื่อนชิมเลยครับอ่ะ โอ้ย นี่ครับเพื่อน
รอดว่ารอด
อืม
ทำอะไรมันไม่ได้แล้ว
โอ้ย อร่อยมากเลยเพื่อนอร่อยมากเลยครับ นี่ครับเพื่อน
หอยเอ้ยฮะเอาหอยมก
อือหือ เพิ่งเคยกินครั้งแรกครับเพื่อน อร่อยมากครับ อ่ะจานโก้ลองครับผม
อืม
เป็นไงเป็นไงแซ่บป่ะ
ได้รสอูมามิ
โอ้โห
มันใส่แต่ผงชูรสนี่
สุดยอดเลยครับผมใส่แต่ผงชูรสหลายแต่ว่าครับนี่ เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ
ผงชูรสอยู่นี่เหรอ ใส่หลายเสียบหลายครับใส่หลายเสียบหลาย
โอ้ยแกะออกเลย เนาะ เอาแกะออกเลยครับ
ใส่หลายเสียบใส่หลายเสียบหลายครับ อีสุดยอดเลย
เฮ้ยอร่อยจริงเหรอ
ลองลองจิ้มดูดิมันจะขาดอะไรอีก
ทำไมคนคนลองจิ้มบ้างผมทาย เดี๋ยวคุณลองชิมดูตอน
เดี๋ยวว่าที่
แซ่บป่ะมันพอแต่อยู่เนาะ
จะแล่นแล่นว่าเป็นที
มันไก่ย่าง
เบื้องหลังการถ่ายทำมันมีเสียง
เสียเสียเป็นไงบ้างครับรสชาติ
แซ่บแซ่บดีครับ
โอ้โห ผมบอกเลยครับ ไหนลองกินกินกิน
ถ้าถ้าแซ่บกว่านี้ก็พิซซ่าเหรอครับ
เอากินโชว์ท่านผู้ชมเลยครับผมเอาตอนใหญ่ๆเนี่ยเอายัดไปโอ้โห อันนั้นฟันหรือข้าวโพดครับนั่น
ถ้ามาโพดจีกว่านี้ครับอันนี้หัก
ผมพูดถึงเหลืองครับผมผมไม่ได้พูดถึงทีโอ้ยเอา
อ๋อ มันก็ย่างอยู่ หมอก็ย่าง
รสชาติเป็นไงทุกคนรสชาติเป็นไง
อืม
อร่อยอร่อย
โอ้โหผมบอกเลยว่าเด็ดมาก
อืมแบบ
ช้ำๆหน่อยป่ะ กำลังร้อนฉ่ำ
ฉ่ำๆนะ น้ำตกนี่ไงเนาะใช่ไหม
เดี๋ยวถึงน้ำตกอ่ะ
เป็นไงครับถ้าแกะ
คันคันย่างแห้งๆเลย
อร่อยไหมมันมันรสชาติแค่
เนี่ยมันสิเหลือหน่อย
มันมันเหมือนไก่แต่ว่ามันอร่อยกว่าไก่มันเป็นยังมีความหนึบของของ
เหลือหน่อยเลย นี่นั่นมันยังหดลงอ่ะ
นี่เอานี่ตีลง
นึบนึบนึบไก่บ้าน
ยังหดลงแล้ว
หนึบกว่าไก่ครับ
นี่ล่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนคอหมูย่างเลยครับ
แน่นั่นน่ะ
น่ากินกว่าคอหมูย่างอีก
เหมือน เหมือนคอหมูย่างเลยครับ
นั่นล่ะ
เดี๋ยวลองลองลอง
ใจเลี่ยน
เป็นไงครับรสชาติ
รสชาติมันไก่ หนุบครับหนุบ ไก่
นี่ครับเพื่อนๆ
จิ๋ว
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่องแดกของข้าว Channel ด้วยครับเพื่อนๆ
Life in a world that keeps changing.
เดี๋ยวแดก ข้าวจะหา
Think that it's progress you're making.
เมนูมาทำให้เพื่อนกินอีก
Copy and paste pretty faces
วันหลังนะครับเพื่อน วันนี้ก็ขอลา เพื่อนแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม
all the time. Pictures so perfect we play through.
เออมัน นี่เออเจ้าโชคดีครับ เจอ กันคลิปหน้าครับผม
Only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled. Caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa.